อืม เออ เปรี้ยวมาก กินกับกุ้งจ่อมโอ้ จริง ๆ อ่ะ พวกมะม่วงกะล่อนมะม่วงป่านะ กินกับกุ้งจ่อมหรือกินกับปลาร้าเนี่ยมันอร่อยมาก อืม เออ เปรี้ยวมาก มะม่วงกะล่อนเปรี้ยวมาก เปรี้ยวมาก ส้มคัก ส้มเน่ ส้มอีหลีอีหลี ส้มอีหลีอีเหรอ อันนี้มะม่วงกะล่อนที่เขาแช่น้ำเกลือมาให้หนึ่งวัน ยังเปรี้ยวอยู่ <laughs> เปรี้ยวตาหวานเลย เปรี้ยวมาก เปรี้ยวกว่ามะม่วงเบาอ่ะ เชื่อเหอะมะม่วงกะล่อนอ่ะ โคตรเปรี้ยว อือหือ เปรี้ยวจริง